ครับจะเป็น สามร้อยแปดสิบเก้า เห็นไหมครับ จาก สามร้อยสามสิบเก้า เนาะเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบ หน่วยกันเลยทีเดียวเนาะ อ่า แอล สอง ไปก่อนนะครับ แอล สอง อาร์ สอง ครับ อืม อืม อ่า เรียบร้อยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็เหล่าผู้มัวหมองนะครับ ที่มีใจรักในการบิวสายโจมตีระยะประชิดนะครับ อ่า ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการโจมตีโดยใช้ดาบยักษ์หรือดาบใหญ่ GREATSWORD หรือ Colossal Sword เนาะ ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ ที่จะใช้กันเนาะ เลือกใช้ได้เลย และในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้อาวุธประเภทนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับ เถ้าสงครามนะครับ ดีๆ สามชิ้นนะครับ ในช่วงต้นเกมห้ามพลาดเลยนะครับ เถ้าสงครามนี้มีความหลากหลาย และก็ประยุกต์ใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยการฟาดการฟันการปะทะระยะประชิดเนาะ โอเคนะครับ เถ้าสงครามชิ้นแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับ อ่า จะอยู่ในดินแดนแคลิด อ่า พูดง่ายๆคือวันนี้จะอยู่ในดินแดนแคลิดทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ชิ้นแรกให้เราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมตั้งต้นที่พรสะพานใหญ่ไร้พ่าย นะครับ หน้าปราสาทราชสีแดงของราดานั่นเองเนาะ โอเค ถ้าเราอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรียกทอรินขึ้นมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บชิ้นแรกกันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ อ่า วิ่งมาบนเนินตรงนี้นิดเดียวนะครับ อ่า อ่า นิดเดียวมาเลยครับ หันหลังกลับมา โอเค ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า เลื่อนมานิดนึง เราจะได้ยินเสียงแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า อยู่ด้านล่างตรงนี้นี่เอง อ่า โอเคครับ ลุย เรียบร้อย โอเค เถ้าสงครามชิ้นแรกนะครับ ก็คือเถ้าสงครามดาบหินผา เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันเลย เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติและทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้ คุณสมบัติที่ใส่ได้คือหนาหนัก ทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้มีดังนี้ อ่า หนาหนักก็จะเป็น อ่า คุณสมบัติเกี่ยวกับเถ้าสงครามที่เน้นไปทางอาวุธโจมตีหนักนะครับ อ่า พวกอาวุธหนักต่างๆเนาะ ทักษะต่อสู้ดาบหินผา ทักษะต่อสู้ซึ่งรู้จักกันในนามวิชาแรงโน้มถ่วง ฟาดอาวุธลงพื้นผนึกดาบด้วยหินผา อ่า เพิ่มพลังโจมตีและทำให้ศัตรูเสียสมดุลไหมครับ เป็นการบัฟพลังโจมตีนะครับ คุณสมบัติหลักๆเลยเนาะ แล้วก็เวลาเราโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นเสียหลักได้ง่ายนะครับ ใช้กับอาวุธโจมตีระยะประชิดยกเว้นกับพวกแส้นะครับ อ่า ก็จะบอกคุณสมบัติในการใช้เถ้าสงครามนี้เนาะ อ่า เรามาติดตั้งเถ้าสงครามกันเลยนะครับ โอเค ไปที่เมนูเถ้าสงครามนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ อ่า เลือกดาบยักษ์หนาหนัก อ่า ตอนนี้มันจะสามารถเลือกเถ้าสงครามได้เป็นมาตรฐานแล้วก็หนาหนักนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ยิ่งถ้าเราเลือกหนาหนักเห็นไหมครับ อ่า ความแข็งแกร่งเราจะเปลี่ยน scaling เป็น B กันเลยทีเดียว <laughs> Add Damage เราก็จะโหดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่า โอเค ปึ๊บ นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเห็นไหมครับ เถ้าสงครามดาบหินผา อ่า อ่า เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทดสอบเถ้าสงครามดาบหินผากันเลยนะครับ ที่เราเพิ่งเก็บมาได้นะครับ เถ้าสงครามแรกเนาะ อ่า เรามาดูนะครับ ผมจะเปิดอาวุธของตัวเองขึ้นมาคือดาบยักษ์นะครับ อ่า ดาบยักษ์ แล้วก็เรามาดู Physical Damage ของดาบยักษ์ก่อนที่เราจะใช้ buff จากเถ้าสงครามเห็นไหมครับ อาวุธขวาหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ พลังโจมตีนะครับ ของตัวละครเราก็คือ สามร้อยสามสิบเก้า เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ buff จากเถ้าสงครามนะครับ อ่า กด แอล สอง เลย ปึ๊บ โอเค เอฟเฟกต์ของเถ้าสงครามเห็นไหมครับ ก็คือจะมีลักษณะหินอุกกาบาตนะครับ มาเคลือบดาบของเราเนาะ อ่า เรามาดูพลังโจมตีหลังจาก buff นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเป็น สามร้อยแปดสิบเก้า เห็นไหมครับ จาก สามร้อยสามสิบเก้า เนาะ เพิ่มมาประมาณ ห้าสิบ หน่วยกันเลยทีเดียวเนาะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับการเพิ่ม Physical Damage จาก buff ดาบหินผาเนาะ และก็นอกเหนือจากคุณสมบัติของการ buff Physical Damage แล้วยังทำให้ศัตรูนั้นโดนเราโจมตีแล้วชะงักหรือเสียสมดุลได้ง่ายนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ซึ่ง เอฟเฟกต์ buff นี้จะอยู่ราวๆ หกสิบ วินาทีนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถ buff ใหม่ครั้งต่อไปได้นะครับ อ่ะ โอเคไปกันเลยครับ ทดสอบกับศัตรูกันเลยนะครับ อ่า มาเลย ปึ้ง เห็นไหมครับ มันจะชะงักได้ดีขึ้นนะครับ อ่า กระเด็นกระดอนไป เนี่ยครับ จะมี damage เล็กๆด้วยนะครับ ขณะเรา buff นี่ ปึ้ง เห็นไหมครับ โอ้ไม่เล็กเลย ถ้าโดนเต็มๆก็คือ <laughs> แรงนะครับ ชะงักไปดิ ชะงักไปดิ อ่า สำหรับสายการโจมตีระยะประชิดนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเถ้าสงครามนี้นะครับ ไป buff เพิ่ม damage ความรุนแรงของอาวุธเราได้เลยนะครับ อ่า นอกจากจะ buff เพิ่ม damage แล้วก็ยังทำให้ศัตรูนั้นชะงักชะงันนะครับ เสียหลักได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเถ้าสงครามชิ้นต่อไปนะครับ สำหรับสายดาบยักษ์ดาบใหญ่ที่ผมจะพาไปเก็บกันเลย อ่า โอเคครับ เถ้าสงครามชิ้นต่อไปที่ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเก็บไปล่ากันนะครับ สำหรับสายดาบยักษ์ดาบใหญ่เนาะ การโจมตีระยะประชิด อ่ะ ผมขอตั้งต้นที่สะพานใหญ่ไร้พ่ายที่ดินแดนแคลิดนะครับ เช่นเดิมเนาะ อ่าชิ้นต่อไปเดี๋ยวเราจะวิ่งข้ามสะพานมานะครับ มายังปราสาทราชสีแดงเนาะ โอเคอ่ะไปกันเลยครับเสกทอร์เรนขึ้นมา ปึ๊บ อ่าวิ่งข้ามสะพานไป อ่าพอมาถึงหน้าปราสาทนะครับเราจะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับ นอกจากเราจะวาร์ปเข้าไปเนื่องจากเทศกาลลาดานนั้นเริ่มขึ้นแล้วเนาะ อ่าที่ผมเล่นมาถึงตรงนี้ให้เราเลียบมาทาง ขอบผานะครับกำแพงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าจุดหมายเราเราไม่ได้เข้าไปนะครับแต่เราจะไปเอาเถ้าสงครามนั่นเองเนาะ ตามทางมาเลยนะครับ เลาะหน้าผามาระวังค้างคาวด้วยนะครับตรงนี้เยอะแยะยั่วเยี้ยไปหมด นอกจากระวังค้างคาวแล้วก็ระวังตกหน้าผาด้วยนะครับอ่าตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับจะเจอแมลงทับวิ่งวิ่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการแมลงทับ ตัวนั้นกันเลยนะครับอ่าไปกันเลยครับ เป็นของพ่อสิลูกเป็นของพ่อลูก อ่าเรียบร้อยนะครับจะเป็นเถ้าสงครามเพลิงพิฆาตนะครับ เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติและทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้คุณสมบัติที่ใส่ได้คือเพลิงทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้มีดังนี้อ่าดาบเพลิงพิฆาตนะครับที่เราเพิ่งไปเก็บมานะครับ อ่าข้อดีนะครับทักษะการต่อสู้เพลิงพิฆาต ปล่อยเพลิงออกไปด้านหน้าเป็นบริเวณกว้างสามารถโจมตีหนักต่อด้วยท่ายันพื้นหมุนตัวกวาดได้ ขณะโจมตีอาวุธจะห่อหุ้มด้วยเพลิงอ่าเหมือนเป็น Affinity นะครับเป็น Armament เนาะสำหรับ buff ดาบธาตุอีกชนิดหนึ่งนะครับอ่าสำหรับการ buff ดาบก็คือดาบเพลิงนั่นเองนะครับ นี่คือคุณสมบัติเด่นเลยนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเก็บเถ้าสงครามเพลิงพิฆาตนี้เนาะนอกจากจะเป็นท่วงท่าที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับยังสามารถ buff ดาบเพลิงได้ด้วยนะครับใช้กับอาวุธโจมตีระยะประชิดยกเว้นอาวุธขนาดยักษ์อาวุธประเภทแส้นะครับเรามาติดตั้งเถ้าสงครามนะครับเพลิงพิฆาตกันเลย ทีนี้ผมจะขอเปลี่ยนมาเป็นใช้อาวุธดาบ Claymore ในการติดตั้งนะครับอ่าดาบ Claymore แล้วก็เลือกนะครับดาบ Claymore เพลิงนะครับเพลิงพิฆาตเนาะติดตั้งเข้าไปนะครับ อ่า ปึ๊บเห็นไหมครับเราก็จะติดตั้ง เถ้าสงครามเพลิงพิฆาตแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับเถ้าสงครามเพลิงพิฆาตนะครับ ติดตั้งในดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่ดาบยักษ์กันนะครับกด แอล สอง นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ อ่าแผดเผานะครับแผดเผาแล้วสามารถกด อาร์ สอง ในการโจมตีต่อเนื่องได้นะครับ แอล สอง ก่อนนะครับ อาร์ สอง อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเรากด อาร์ สอง ในการโจมตีอาวุธหนักต่อเนื่องเนี่ย เราจะได้ Affinity Armament เป็นการ buff ดาบไฟนะครับ เห็นไหมครับ buff ดาบไฟเลย อ่า แอล สอง ไปก่อนนะครับ แอล สอง อาร์ สอง ครับ อืม ยอดครับ อ่า นี่คือการ buff ดาบไฟนะครับ ธาตุไฟนะครับ เคลือบอาวุธ สามารถเพิ่มพลังโจมตีด้วยเพลิงนะครับ เพิ่มขึ้นด้วย และยังสามารถนะครับ ปล่อยเพลิงสุดยอดนะครับ ช่วยทำให้เราเพิ่ม damage จากไฟนะครับ ในการโจมตีนะครับ เพิ่มความหลากหลายในการโจมตีให้กับเราได้มากขึ้นนะครับ อ่า นี่คือหนึ่งในสุดยอดเถ้าสงครามในช่วงต้นเกมอีกชิ้นที่สองนะครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่า มาล่ากันนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ อ่า โอเค ชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปเก็บเถ้าสงครามชิ้นสุดท้ายในคลิปนี้เนาะ ในช่วงต้นเกม ที่ห้ามพลาดเลยเนาะ สำหรับสายดาบใหญ่ดาบยักษ์นะครับ แนะนำนะครับ ก็อยู่ในดินแดนแคลิดเช่นเดิมเนาะ ผมขอตั้งต้นที่ทางเหนือของป้อมเกลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่ป้อมเกลนะครับ อ่า ไปกันเลยครับ เถ้าสงครามชิ้นสุดท้ายกัน โอเค อ่า พอเรามาถึงหน้าป้อมเกลนะครับ ตรงนี้ยังจะเข้าไม่ได้นะครับ ให้เราวิ่งอ้อมมาด้านหลังของปราสาทป้อมนะครับ ปึ๊บ โอเค เราจะลัดเลาะไปหลังปราสาทนะครับ หลังป้อมตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นมาเลย เราจะเข้าไปในป้อมเกลกันนะครับ ปึ๊บ โอเค จะได้ยินเสียงคำรามมันน่าสะพรึงกลัวนะครับ อ่า รอตรงนั้นแหละแกน่ะ โอเค อ่ะ เราก็จะลงมาด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็ไม่ใช่เป้าหมายอื่นใดนะครับ ไอ้เจ้าคำรามตัวนี้แหละครับ คือเป้าหมายของเราเนาะ สิงโตเนาะ เราจะมาเอากับเข้าสงครามกับเจ้านี่นะครับ อืม อ่ะ ลุยครับ อ่า ให้ยิงวาเราตายเดี่ยวครับ ให้ยิงวาเราตายเดี่ยว อืม อย่าให้อิงวาเราตายเดี่ยว อืมใจเย็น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  อย่าโหดไปเลยลูก อย่าโหดไปเลยลูกอ่า โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อ่าเรียบร้อยนะครับ ตรงตามชื่อเลยนะครับราชสีห์หรือสิงโตนั่นเองเถ้าสงครามคมราชสีห์นะครับหรือ Lion's Claw นั่นเองเนาะกรงเล็บสิงโตนะครับ อ่าโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งเถ้าสงครามกันเลยนะครับคมราชสีห์เนาะ มาที่เถ้าสงครามนะครับแล้วก็เลือกเป็น อ่า คมราชสีห์นะครับเลือกเป็นหนาหนักนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ สเกลเราไม่ลดนะครับเพราะว่าเราสายบิวของความแข็งแกร่ง strength อยู่แล้วนะครับถ้าเรามาตรฐานเนี่ยมันจะไม่เข้ากันกับอาวุธเรานะครับให้เราเลือกมาที่หนาหนักเห็นไหมครับ มันจะยังคงสเกลไว้นะครับเป็น B เนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเถ้าสงครามที่เราเพิ่งติดตั้งกันไปเลยนะครับ Lion's Claw นะครับ คมเล็บคมราชสีห์เนาะ อ่าคู่ต่อสู้ของเราคือเจ้าสุนัขจอมโหดนะครับ แอล สอง ปึ้งโอ้โหครับผมทีเดียวนะครับ กลายเป็นการโจมตีถึงตายได้เลยนะครับปึ้งเรียบร้อย ปึ๊บ แอล สอง ฟาดฟาด ฟาดน็อกคู่เห็นไหมครับ ฟาด อือหือ เนี่ยแหละครับ ความดุดันไม่เกรงใจใครของเถ้าสงครามนะครับ อ่าเห็นไหมครับคมราชสีห์นี่คือ the best เถ้าสงครามของอาวุธดาบใหญ่ดาบยักษ์ที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับชิ้นสุดท้ายนี้เนาะก็คือชิ้นที่สามในคลิปนี้เนาะ Lion's Claw นั่นเองเนาะ เป็นการหมุนตัวนะครับแล้วก็ฟาดนะครับด้วยดาบยักษ์ดาบใหญ่ปึ้งนะครับ โอเค อ่าพูดง่ายๆก็คือถ้าใครมีดาบ Claymore นะครับดาบ Claymore คือดาบที่ผมพาไปเก็บเมื่อคลิปที่แล้วนะ มันคือคุณสมบัติติดตัวของดาบ Claymore นั่นเองนะครับอ่า ซึ่งเป็นคุณสมบัติเถ้าสงครามติดตัวของ Claymore ที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ใน อ่าดาบยักษ์ Berserk ของเราได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับในการล่าเถ้าสงครามนะครับ The Best สาม ชิ้นนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ต้องการเถ้าสงครามมาติดตั้งในอาวุธของตนเองนะครับอ่าเถ้าสงครามดีๆนะ จะทำให้เราเล่นง่ายเพิ่มพลังโจมตีต่างๆนะครับท่วงท่าการโจมตีนะครับ เสริมพลังความแข็งแกร่งให้เรานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ ที่ให้ความกรุณารับชมและก็กดไลค์นะครับ สำหรับท่านใดยังไม่กดติดตามก็รบกวนขอความกรุณาเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยิ่งดียิ่งขึ้นได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ